สวัสดีค่ะ ปายนะคะ นักศึกษาสาขาวิชาวิทยาศาสตร์การประมงค่ะ วันนี้ปายก็อยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดชัยนาทนะคะ ปายจะพาทุกคนเนี่ยมาดูการเพาะกบ อย่างถูกวิธีและถูกต้องนะคะ ไปดูกันเลยค่ะ
พ่อพันธุ์ที่ดีต้องมีอายุตั้งแต่หกเดือนขึ้นไป ดูจากกล่องเสียงตัวผู้ จะมีกล่องเสียงที่ใต้คางสองข้าง อ่าแล้วก็ด้านข้างจะมีสีเหลือง นี่คือเขาสมบูรณ์เต็มที่ คัดที่มีอวัยวะครบสมบูรณ์ แล้วก็เช็ค ว่าเขาพร้อมไหมก็เอามือลูด เขาจะรัด แสดงว่าเขาพร้อมสมบูรณ์ที่จะผสมพันธุ์ ตัวเมียที่สมบูรณ์พร้อมไข่ต้องมีอายุหนึ่งปีขึ้นไป แล้วก็ด้านข้างเนี่ยจะสาก แล้วก็จะมีสีแดงออกชมพูแสดงว่าเขาสมบูรณ์เต็มที่พร้อมไข่ บางตัวถ้าว่า เขาท้องอ้วนอย่างเดียวแต่ถ้าตรงนี้ไม่แดงเนี่ยแสดงว่าไข่เขายังไม่ไม่สุกเต็มที่แต่ถ้าอย่างนี้คือสมบูรณ์เต็มที่พร้อม
โอเคค่ะ สังเกตดูได้ง่ายเลยนะคะ ตัวเมียจะมีลักษณะลำตัวที่ใหญ่กว่าตัวผู้นะคะ ทางซ้ายมือค่ะ หรือว่าถ้าจะเอาให้ละเอียดนะคะ ตัวผู้ก็จะมีกล่องเสียงนะคะ ส่วนตัวเมียจะไม่มีกล่องเสียงค่ะ
ส่วนส่วนสีนะครับ จะขึ้นอยู่ตามสภาพแวดล้อมของการเลี้ยงนะครับ ว่าจะเปลี่ยนไปตามสีของบ่อครับ
แล้วก็ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ด้วยใช่ไหมคะ
ใช่
Later that same evening. The next day.
อันนี้ไข่เสีย มันจะออกขาวๆถ้าไข่ดีมันจะมีสีดำ แต่บ่อนี้น้อย ตอนนี้เขายังไม่ต้องกินอาหารเพราะมีโยกติดอยู่ที่ตัว ประมาณพรุ่งนี้ จะเริ่มกินอาหาร
แล้วก็เริ่มให้ใช่ไหม ค่ะก็จบลงแล้วนะคะ กับวิธีการเพาะกบอย่างถูกต้องนะคะ ยังไงก็ต้องขอบคุณพี่วรวุฒิสำเภานะคะ ผู้ช่วยนักวิชาการประจำศูนย์วิจัยและพัฒนาการเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำจืดจังหวัดชัยนาทนะคะ ขอบคุณค่ะ
ยินดีมาก